และนี่คือสปอย patch หน้าวัน Thanksgiving หรือวันขอบคุณพระเจ้าในเกม 99 คืนในป่า มีทั้ง quest ใหม่กิจกรรมใหม่และคลาสใหม่เลย ไม่มีไซบอก MongU มีนะ patch หน้าจะมาอีกแล้วนะน้องๆจ๋ารอบนี้เนี่ยไม่ได้มาวันเสาร์แต่จะมี quest พิเศษสำหรับวันขอบคุณพระเจ้าโดยเฉพาะเข้ามาในวันพฤหัสบดีที่ 27 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้อีกแค่ 2 วันเท่านั้นเองนะ เนื่องด้วยในวันขอบคุณพระเจ้าเนี่ยเขาจัดขึ้นเพื่อขอบคุณพระเจ้าสำหรับการเก็บเกี่ยวพืชผักที่ดี หลังจากฤดูเก็บเกี่ยว ดังนั้น patch นี้เนี่ยก็อาจจะมีบางอย่างมาให้ฟาร์ม เพื่อแลกเปลี่ยนไอเทมใหม่ๆเข้ามาในเกมเหมือนตอนที่เราฟาร์ม candy ตอน patch ฮาโลวีนถ้ารอบนี้เป็นวันขอบคุณพระเจ้า ก็มีความเป็นไปได้ว่าในเกมเนี่ยจะมี quest ให้เราทำแลกกับการฟาร์มใบไม้เพื่อนำไปรับรางวัลใหม่ๆ แล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าจะมีคลาสใหม่เข้ามาในเกม ซึ่งจะเป็นคลาสจำกัดเวลา ซึ่งจะหมดเวลาไปหลัง patch นี้จบลงเหมือนกับคลาส Trick or Treater เลย แล้วก็ลือกันว่าในเกมเนี่ยจะมีสัตว์ใหม่ที่เข้ากับเทศกาลนี้เข้ามาด้วย นั่นก็คือเจ้าไก่งวงนั่นเอง ในวันขอบคุณพระเจ้าเนี่ยเขามักจะเฉลิมฉลองกันด้วยการกินไก่งวงกัน ดังนั้นก็เป็นไปได้เลยล่ะว่าใน map จะมีน้องไก่วิ่งเต็มไปหมด ถ้าเราจัดการมันได้ก็อาจจะได้ขนของมันเอามา craft ไอเทมใหม่ก็ได้ คลาสใหม่ที่เข้ามาก็อาจจะเป็นคลาสนักล่าไก่งวงก็ได้นะน้องๆ แล้วน้องๆชอบเล่นคลาสอะไรกันมากที่สุดอย่าลืมคอมเมนต์นะ